เสียงแคนจะไพเราะเพียงใดขึ้นอยู่กับลมเป่าที่หนักเบาสั้นยาวควบคุมได้และแบ่งจังหวะได้แม่นยำ คำสอนนี้เตือนใจมอเลทุกครั้งที่ประคองสองมือกับเต้าแคน เป่าไปด้วยหัวใจที่ชื่นชอบ และทำให้วันนี้เขาเป็นเยาวชนชาติพันธุ์อาข่าเพียงไม่กี่คน ที่เป็นตัวแทนบอกเล่าเรื่องราวของเสียงดนตรีชาติพันธุ์อาข่าในเชียงราย ให้คนนอกรับรู้ถึงเสน่ห์ของเสียงและบทเพลงดั้งเดิม นอกเหนือจากตำนานเล่าขานที่ผู้เฒ่ามักเล่าว่าก่อนที่อาข่าจะเล่นแคนได้ พวกเขาไม่รู้จักบทเพลงใดๆมาก่อน แต่เมื่อสื่อสารกับวิญญาณที่ชุมชนยำเกรงได้ ก็จับแคนเล่นได้อย่างอัศจรรย์ เทียบราวกับเพลงผีบอก เรื่องราวเกี่ยวกับแคนและดนตรีชิ้นอื่นๆ ยังสะท้อนวิถีชีวิตชนเผ่าที่รักซุ้มเสียงจากธรรมชาติ โดยเรื่องเล่าเป็นเกร็ดความรู้และนิทานจากบทเพลงหนุ่มน้อยวัย 18 ปี ได้เรียนรู้ไปจากครูดนตรีรุ่นเก่า และศูนย์วัฒนธรรมอาข่าในตำบลริมกก จังหวัดเชียงราย ได้มีกำลังใจทบทวนฝึกเครื่องดนตรีอีกครั้งเมื่อ 2 ปีที่แล้ว หลังจากห่างหายไปจากการจับเครื่องดนตรีเล่นตามพี่ชายในวัยเด็ก
อะไรที่เราไม่ได้แล้วก็ เราก็ค้นหาว่าใครที่สามารถทำใครที่สามารถเล่นได้เราก็ไปหาเขาไปศึกษากับเขา แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่มีเทคนิคจะสอนอะไรเราหรอกครับเราก็แค่ไปบันทึกเอาเสียงมาฟังเอา แล้วเราก็ลองมาเล่นๆตามดูเราก็คิดว่าเราก็สามารถทำได้นะ กองของฉาบก็ บอชองตุ แคนก็สามารถเล่นได้แต่ส่วนมากเลยแคนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีของหน้าร้อน จริงๆหน้านี้สมัย เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่เล่นแคนกันเพราะว่าเขาบอกว่า คืออย่างหนึ่งคือว่าเพราะมันเป็นความชื้นนะครับแคนก็คือไม้อาจจะมีเชื้อราก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่นิยมเล่นกันแต่ถามว่าเล่นไหมเล่นแต่ว่าไม่ค่อยนิยมเล่นกัน แต่หน้าร้อนเนี่ยมันไม่เป็นเชื้อราและเสียงมันก็จะพุ่งกว่าหน้าฝนเพราะว่า หน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยไม้มันขยายตัว ทำให้เสียงมันไม่ออกไม่ได้เต็มที่ แต่หน้าร้อนเนี่ยมันหดตัวและสามารถทำให้เสียงพุ่งออกไปได้
ถ้าการเต้นเนี่ยของ บทชอนตูเนี่ย ถ้าบอกว่าแบบเก่าๆมีแบบไหนนะมันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนิดนึง อย่างถ้าประเทศไทย เนี่ย การเต้นเนี่ยก็ จริงๆก็ไม่ซับซ้อนมันต่างกันตรงที่ว่าเป็นกลุ่มอาขากลุ่มไหน ถ้าเป็นกลุ่มลอมิก็ เขาก็จะเอาไหล่แล้วก็แต่ลอมิเขาไม่ชอบไม่ใช้กระบอกไผ่เขาจะใช้ฉาบ แล้วก็ฉาบไปแล้วก็กระแทกหลัง แต่ว่ากระบอกไผ่ก็สามารถทำได้กระแทกหลังเอาอันนี้คือท่าเก่าๆมาก ส่วน อูโลนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นหมวกยาวอย่างปัจจุบันข้างหลังนะอูโลนี่เขาก็จะตั้งแถว ตั้งแถวหรือว่าบางทีก็กลม ก็จะเล่นอยู่สองท่าแต่ว่าการกระทุ้งเนี่ยจะเป็นจังหวะเร็ว เร็วหรือช้าก็สุดแล้วแต่ก็คือจะมีการกระทุ้งแบบนี้ แล้วก็คนตีกลองเนาะ ก็มันขึ้นอยู่กับจังหวะช้าหรือเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าผู้กระทุ้งก็เล่นไป ส่วนของ การเต้นประกอบ ก็นิดๆหน่อยๆได้อันนี้คือเดิมๆเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าในชุมชนที่มันใหญ่มีคนเยอะนะผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ตีกลองคนเดียวใบเดียวไม่ใช่ถ้ามี5 6 7คนก็สามารถมาตีวงล้อม ผู้หญิงมาล้อมผู้หญิงหรือผู้หญิงล้อมผู้ชายก็ได้
เกร็ดเรื่องเล่าที่มากับเครื่องดนตรีอาข่า เช่น การเล่นแคนในประเพณีลานวัฒนธรรมชุมชนและระหว่างทางไปไร่ไปนาไปท่องเที่ยวต่างหมู่บ้าน ส่งเสียงให้ผู้คนได้ยิน หรือคนอาข่าจะเป่าแคนหลังพิธีไล่ผี จนถึงเทศกาลกินข้าวใหม่ บางเล่าเกี่ยวกับความนิยมของผู้ชายในการเป่าขลุ่ยและตีกลองให้ความคึกครื้นต่ออารมณ์ผู้ฟังแตกต่างกัน ทำให้มอเลตื่นเต้นไปกับเรื่องเล่า และมองคุณค่าของเครื่องดนตรีที่ไม่ได้มีแค่เสียงไพเราะ การเข้าร่วมกิจกรรมลานวัฒนธรรมชาติพันธุ์เมื่อมีโอกาสทำให้มอเลภูมิใจว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ถ่ายทอดบทเพลงอาข่าให้ดังออกไป และช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ของเยาวชน เคยไปสอนเยาวชนในพื้นที่ โดยครั้งหลังสุดในงานโลชิงช้าของปีนี้เชิญเยาวชนจากบ้านแสนสุขอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เดินทางมาร่วมเรียนรู้ที่ศูนย์วัฒนธรรมอาข่าในตัวเมืองเชียงราย จากการนำสอนของอาทูปอแฉในอาคารเรียนรู้ที่ก่อตั้งไว้ถ่ายทอดความรู้หลายด้าน เช่นเมล็ดพันธุ์เสื้อผ้าดนตรี บทเพลงของเยาวชนครั้งนี้สอดคล้องกับงานโลชิงช้าที่มักได้เห็นการเล่นบ่อชองตู้หรือกระทุ้งไม้ไผ่ในอาคาแดคองหรือลานวัฒนธรรม รวมถึงการเป่าเขาควายและใบไม้ที่มีเทคนิคจากภูมิปัญญา
หนูเป็นสมัยที่วัยรุ่นแล้วใช่ไหมคะสมัยนี้แล้วก็ยังไม่ลืมเลือนแล้วก็มีแบบคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าร้องเพลงสืบต่อกันมาแล้วก็ เดี๋ยวพวกหนูก็อนาคตก็น่าจะต้องไปเผยแพร่ต่อรุ่นต่อไปค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเพื่อเล่านิทานแล้วก็สอนดนตรีอาข่าครับ
อย่างดนตรีอะค่ะที่เราได้เรียนไปอย่างเช่นอะไรคะ
ชื่อดูครับที่มาแล้วก็มาเป่าเขาควายนั่นครับชื่อดูครับ
ค่ะเขาจะใช้ตอนไหนพวกการเป่าเขาควาย
ตอนแบบต้อนรับแขกที่มาเยือนประมาณนั้นครับ
การเล่นบทเพลงชนเผ่านิยมทั้งชายหญิงและมักร่วมกันขับร้องเต้นรำซึ่งในลานวัฒนธรรมชุมชนหรือแดกของจัดงานไม่ใช่ลานสาวกอดหรือสถานที่พลอดรักหรือเกี้ยวพาราสีอย่างที่เข้าใจผิดกันมาค่ะแต่เป็นพื้นที่ให้คนทุกวัยได้ร่วมสนุกหนุ่มสาวจะเคารพสิทธิ์ของคนต่างเพศและให้เกียรติผู้มีอาวุโสของชุมชนได้เรียนรู้บทเพลงจากผู้รู้หรือครูเพลงของอาข่า ได้แสดงความเป็นศิลปินในตัวและบทเพลงท่วงทำนองไพเราะที่ถ่ายทอดกันมาน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานค่ะ